ษาอารมณ์ของศีลให้ครบถ้วน เพราะว่าถ้าศีลมีอารมณ์ครบถ้วนและปฏิบัติได้ครบถ้วนจริงๆเราก็ตัดอบายภูมิได้ เราไม่ไปเกิดในนรกนี่เป็นผลอันหนึ่งที่เราจิตมีสภาพจำศีลแล้วก็ปฏิบัติในศีล คือถ้าอารมณ์มันทรงอยู่ในศีลบริสุทธิ์ก็ชื่อว่ามีจิตเป็นสมาธิ แต่นี้เมื่อจิตเป็นสมาธิจิตมีกำลังก็ใช้ปัญญาช่วยให้เราทำลายความทุกข์ให้หมดไป แต่การจิตมีสภาพจำศีลและก็ทรงศีลให้บริสุทธิ์จำศีลเป็นผู้มีศีลทรงศีลให้บริสุทธิ์มีสมาธิในศีลานุสติกรรมฐาน นี่มันก็ยังไม่พ้นยังไม่ถึงพระนิพพาน แต่ว่าใกล้เข้าไปแล้วถ้าจิตทรงศีลได้เป็นสมาธิเราก็เกิดเป็นพรหมได้จัดว่าเป็นพรหมจรรย์ เพราะเรามีความประพฤติเยี่ยงพรหมมีธรรมปีติเป็นปกติ นี่การที่เราจะก้าวเข้าไปสู่พระนิพพานตัวนี้ก็ใช้ปัญญา